สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะทางร้าน เอส อาร์ สอรถสวยบ้านสิงห์นะคะ จะมารีวิวรถสวยๆ ให้ท่านได้ชมกันอีกสักคันหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น ตัว Hino Dominator นะคะ เอฟ ซี เก้า เจ Euro ทรี นะคะ เครื่อง สองร้อยสิบ แรงนะคะ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ตัวนี้จะเป็นตู้เย็นนะคะ ห้าเมตรหกสิบ นะคะ แล้วก็จะติดเป็น แอร์มิตซูนะคะ ตัวนี้เบื้องต้นน่าจะทำความเย็นได้ประมาณลบสิบห้าถึงลบสิบแปดนะคะ ถ้าเข็นของก็อาจจะได้ถึงลบยี่สิบห้านะคะ เรามาชมรายละเอียดรอบตัวรถกันนะคะ อันนี้เป็นตู้เย็นสแตนเลสทั้งใบนะคะ แล้วก็ มีเครื่องทำความเย็นตู้ก็เป็นตู้ใหม่ที่แอร์ใหม่ที่ต่อมาพร้อมกับตัวรถนะคะ ไม่ใช่ตู้เก่าญี่ปุ่น หรือว่าตู้เก่ามือสองยกขึ้นนะคะลูกค้า ท่านใดที่มีงานวิ่งหมูวิ่งไก่นะคะ หรือจะเข็นเนื้ออะไรเข็นปลาอะไรอย่างนี้ก็ได้หมดนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตู้เลสนะคะ ท่านใดที่อยากทราบราคาผ่อนดาวชำระนะคะ ก็ สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือจะไลน์มาก็ได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม สอง หก นะคะ คุณเล็กนะคะ แล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะคะ คุณเป็ดนะคะ ว่าท่านใดที่ อยากจะ สอบถามเรื่องเครดิตก่อนจัดนะคะ ถ้าเครดิตดีๆก็ตอนนี้ก็เราก็ สามารถดันจัดให้เต็มได้นะคะ จ่ายแค่ค่าใช้จ่ายตามจริงนะคะ เต็นท์ไม่มีบวกเพิ่มสักอย่างเลยนะคะ ค่าประกันชั้นหนึ่ง ค่าจัดค่าโอนตามจริงเลยค่ะ ท่านใดชอบรถสวยๆนะคะ น้องๆป้ายแดงก็มาชมรถกันได้นะคะ ที่ เอส อาร์ สอรถสวยบ้านสิงห์นะคะ อยู่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ เต็นท์รถบรรทุกมือสองเกรด เอ นะคะ เรามาชม ภายในหัวเก๋งกันนะคะ สติ๊กเกอร์ติดรถเดิมๆยังอยู่นะคะ ภายในหัวเก๋งใหม่กริบเลยนะคะ เป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะคันนี้ เบาะครบสมบูรณ์นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ก็ครบนะคะ ใหม่มากนะคะ ตัวนี้มาดูไมล์กันนะคะ ตัวนี้รถวิ่งไปเพียง สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะคะ เป็นระบบ อ่า มีแอร์แบ็กนะคะ แล้วก็ แต่กระจกยังเป็นมือหมุนนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเซ็นทรัลล็อกนะคะ ใหม่น่าใช้มากนะคะ รถวิ่ง สองหมื่นโลเอง เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียง เครื่องยนต์กันนะคะ แล้วก็ดูสภาพนะคะว่ารถ สองหมื่น โลนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ใหม่มากจริงๆนะคะ นี่มันป้ายแดงชัดๆนะคะ